กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ สิบสี่ เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดมี ยี่สิบ รายการแบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทค่ะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันอังคารจะเป็นพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ หลวงปู่ฟั่นอาจารโรค่ะ มาในเลี่ยมพลาสติกนะคะ สภาพใช้งานค่ะพี่ๆ ปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ หลวงปู่ฟั่นนะคะ สามร้อย บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นเหรียญพ่อท่านชังนะคะ เหรียญพ่อท่านชังวัดบัวหลุง ถ้าน้องสุภาพูดผิดต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ปีสองสี่แปดศูนย์ค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนค่ะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันค่ะ ปีสองสี่สามสี่นะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นหลวงปู่ทวดบัวข้างนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ ปีสองห้าสองศูนย์นะคะ หลวงปู่ทวดบัวข้างค่ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะ เสมาหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะคะ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงค่ะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นหลวงพ่อทองเท่าวัดเขาอ้อนะคะ หลวงพ่อทองเท่าวัดเขาอ้อค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจั่นวัดบางมอนนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อจั่นวัดบางมอนค่ะ มาในเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่ๆ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดปีสองห้าศูนย์แปดนะคะ ด้านหลังสองห้าศูนย์แปดนะคะพี่ๆ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองเป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะพี่ๆ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะ ต่อไปสิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นเหรียญหมายเลขหนึ่งหลวงปู่หมุนทิตสีโรนะคะวัดบ้านจานค่ะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ เสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่งนะคะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ มาในเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ๆ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นสมเด็จเนื้อทองเหลืองนะคะ หลังยันสิบนะคะเสาห้าวัดช่องแคค่ะ สมเด็จเนื้อทองเหลืองนะคะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบรายการสุดท้ายของวันนี้นะคะเป็นเหรียญป่าตาลหลวงปู่แพ้ววัดรางหมันค่ะ เหรียญป่าตาลหลวงปู่แพ้ววัดรางหมันนะคะ มาในเลี่ยมกรอบเงินนะคะพี่ๆ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะครบแล้วทั้งยี่สิบรายการนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สามนะคะย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆศูนย์ แปด สี่ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ